ขอบคุณพี่ชอตกับพี่เอสด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ไปทำข่าว จริงๆอ่ะตอนแรกคือเหมือนแบบเขาไม่มีแบบทีมข่าวจะให้ขึ้นเรือ ก็เลยไม่ได้ติดต่อกันไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ล่องเรือไปด้วยกับแฟนคลับนะคะ แต่ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนซ้อมมาให้ดูกันค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะก็ A-Time Traveller on Cruise นะคะก็ได้ร่วมกับพี่อั๋นภูวนาถพี่อั๋นนะคะเดี๋ยวจะได้ดูสัมภาษณ์ด้วย ก็จัดทริปนะคะล่องเรือกันไปทำบุญกันทั้งหมด 3 วัดนะคะ น้อง บอกว่า 9 วัดจริงๆแล้วมันแค่ 3 วัดนะคะ แล้วก็การริดนี่คือไม่ได้เจอตั้งแต่คอนเสิร์ตอสรพิษ A-Time ปะทะเดอะสตาร์นั่นแหละค่ะ ก็ใจความสำคัญไปฟังดูลีลาวาทะของการริดนะคะ คนสนิทกันมากมันก็จะมีแบบการกากกระเกียนกระตีกันอยู่เบาๆนะคะ แต่รับรองว่าฮาแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูการริดไปดูพี่อ่านแล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศตอนซ้อมก่อนละกันนะคะเห็นบอกว่าทุกคนมีความสุขมากเมื่อวานนี้แล้วก็ การกับริดก็เขาเรียกอะไร เมาเรือนิดนึงแล้วก็เห็นว่าทานข้าวน้อยด้วยเพราะว่าพี่ก็อยู่จนถึงตอนแบบส่งเขาก่อนล่องเรือค่ะเห็นบอกว่าก็นั่นแหละเมาเรือก็เลยกินข้าวได้น้อยนะคะส่วนพี่ฤทธิ์ค่ะ ก็เห็นบอกว่ามีเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมด้วยนะคะ วันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปขอนแก่นค่ะ แล้วเห็นบอกว่าเห็นเมาส์มอยกันหลังไมค์ตอนนี้ที่คณะหมอฤทธิ์นะคะคณะแพทย์เนี่ยค่ะ สร้างแบบตีแบตเนี่ยค่ะ6สนามด้วยกันทำให้น้องฤทธิ์ตอนนี้ก็ผอมลงนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปดูความฮาความเกรียนความกากจากน้องกันน้องฤทธิ์แล้วก็ A-Time Traveller on Cruise กันเลยค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ๋อไม่เจอกันนานมากเลยโดยเฉพาะพี่ฤทธิ์เนาะ
สวัสดี ครับใช่ครับแต่ก็ไม่เคยคิดถึงฤทธิ์หรอก แม่
ว้าเหรอนี่ไงตามมา
เมื่อกี้ลงรถตู้มาก็คุยกับกันก็แบบไม่สนใจฤทธิ์บัตรดีทั้ง3รอบไม่หัน
โอ้ยไม่ใช่
ฤทธิ์ก็ อยู่แล้วฤทธิ์
เอา ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ช่วยอ่ะ
ใช่
โทษ
เป็นไงคะวันนี้เดี๋ยวจะล่องเรือหารักกันแล้ว
ครับผม วันนี้มาร่วมงานกับ A-Time ครับผม
ครับ
เป็นครั้งแรกกับ A-Time Traveller on Cruise นะครับซึ่ง
ใช่
อะไรนะ
A-Time Traveller on Cruise
โอเค
นะครับผมก็เป็นการร่วมงานซึ่งก็วันนี้พบปะเป็นแฟนด้วยซึ่งตั้งแต่เช้าเนี่ยแฟนก็มาร่วมกันทำบุญทั้งแฟนคลับกันแฟนคลับฤทธิ์แล้วก็มีแฟนๆของ
ใช่
A-Time ด้วย
คือบอกว่าเป็นเรือบุญวันนี้เขาไปทำบุญกันก็จะมีแบบว่า
ค่ะ
กี่วัดนะ
9 วัด
9 วัด
ซึ่งฤทธิ์เดี๋ยวจะเอ่ยชื่อนามต่อไปนี้นะครับผม9 วัดครับผมเชิญครับ
การจำไม่หมด ใครจำได้คือเป็นเรือบุญแบบว่าจอดแวะตามสถานีต่างๆแล้ว
ใช่ครับ
ก็ลงไปวัด
ก็ล่องตั้งแต่เช้าเลย
ไปทำบุญ
แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับการกับฤทธิ์
แล้วก็มีทานอาหารแล้วก็มาฟังเพลงเพราะๆจากเรา
เขาบอกว่าอาหารอร่อยมาก
จริงๆเพราะว่าเขาบอกว่าจะเก็บให้เราชุดหนึ่ง
จริงๆเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ ใช่
คือจริงๆมางาน
เป็นอาหารที่เย็นแล้วคือทำตั้งแต่เช้าก็น่าจะอร่อยอยู่ครับผมเอาแล้วแต่ฤทธิ์แล้วแต่
ค่ะ สนุกมากเลยอ่ะทริปเนี้ย
ใช่
เดี๋ยว
ใช่
สวนสตรีกันจังเลยอะค่ะ
ไม่ตีครับ
ครับไม่ตีครับไม่ตีครับ วันนี้เป็นวันดีๆครับ
ค่ะ
วันดีๆเราพูดดีๆกันนะ
มันดีๆใช่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่แบบเป็นการที่แบบว่าเตรียมตัวมาพร้อมกันทั้งคู่อ่ะ
เออ
ครับ
ก่อนออกจากบ้านบอกเลยจะใส่เสื้อสีกลมมา
เออ
เนี่ยเป็นไงอ่ะกลมมากเลย
ลิคิดหน่อยว่าทำบุญเนี่ยมันจะใส่สีกลมได้ไงมันก็ต้องใส่สีขาวเราพูดคำว่ากลมเนี่ยให้มันกลมกลืนกับงานลิพูดอ่านจบหรือยัง
ไม่
ฮะ
กลมเลยนะกรมเลยนะ
กลม ครับโทษครับ
นี่ค่ะก็สนุกดีเนาะ
ครับสนุกดีครับวันนี้
ยังไม่ขึ้นนะเนี่ย
คือจะบอกว่ามันเป็นแบบทริปมหาการที่หลายคนรอคอยไงแฟนคลับสองคนนี้เขาแบบรอล่องเรือค่ะ
คาดหวังนะครับอย่าคาดหวังนะครับ
ไม่มี
เราสองคนก็มีแค่นี้แหละครับผมไม่มีอะไรมาก
เขาชอบตอนที่ตัวเองอยู่ด้วยกันนี่แหละมันดูน่ารักไง
อ๋อ
อ๋อ
แฟนๆชอบแต่พวกผมไม่เคยชอบเลย
ถ้าผมถามว่าพวกผมชอบไหมมันก็คิดนานเหมือนกันครับตอนที่จะรู้ว่าร่วมงานกัน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องรักกันไว้เราต้องรัก
จริงๆตอนแรกที่เขาจะให้ไปทำบุญด้วยกันนะครับแต่ผมเห็นแกฤทธิ์เพราะว่าฤทธิ์เป็นคนเมาเรือ
อ๋อจะมาดูแลเพื่อน
ก็เลยต้องแบบขออนุญาตผมขออนุญาตไม่ให้ฤทธิ์ไป
ไม่ไปคนเดียว
ไม่คนเดียวคนเดียวอะไรเงี้ย
ขอมีผู้ดูแลมาด้วย
ครับผม
เออ
ดีมากกัน
ค่ะไม่แต่ตอนคอนเสิร์ตสุพรรณตัวเองก็ฟินกันนะมองตากันอย่างนี้
โอ้นี่เป็นการแสดงครับเป็น acting ล้วนๆเลย
การแสดง ใช่ใช่จริงๆมองตากัน ก็เหมือนมองหน้ากันอ่ะ
ใช่ที่ภาษาโบราณเขาเรียกว่าปลอมครับผมเป็นคำว่าปลอม
ไม่ใช่ มองตากันก็เหมือนมองหน้ากันเพราะว่าดำๆพอๆกันก็แบบกลืนๆแบบลูกตาดำกับผิวหน้าคล้ายๆกัน
นี่เลิกยัง
ฮะ
นี่เลิกยังเนี่ยงานเนี้ย
ยังไม่เลิก
เลิกเลยได้ไหมเลิกเลยได้ไหม
ยังไม่เลิกยังไม่ขึ้นเลย
ยังไม่ขึ้นเลยครับ
เออ
อ๋อครับ
ใช่
ค่ะ สนุกมากคุณคือว่าอย่างนี้
แต่ ยังไม่ขึ้นนั่นแหละนี่ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นครับ
แต่ว่าถามถึงคอนเสิร์ตก่อนมันอาจจะนานนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เจอไงคอนเสิร์ตดีเจ
ก็เจอกันบ่อยอ๋อ
ดีเจอองเซปะทะเดอะสตาร์ครับเดี๋ยววันนี้ก็ขึ้นครับดีเจอองเซปะทะเดอะสตาร์
ไม่ใช่
เมื่อเช้าเห็นรูปมีดีเจ อ่องดีเจอันมานะครับ
พี่อ่านเนาะอ่ะก็ซ้อมๆไป
ก็เดี๋ยวปะทะกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าพูดถึงคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วเขาถามว่าเป็นยังไงบ้าง
อะไรครับแล้วแต่นาย อ๋อใช่ใช่
เป็นไงบ้างแก๊งอสรพิษงี้พาร์ทนี้หลายคนชื่นชอบ
พูดเลยว่า กลิบ
ครับผมฮากริบเลยครับ
ฮากลิบเลย ฮากลิบหมายความว่าฮากระจาย
ฮากระจาย
เราต้องใช้คำตรงข้าม
ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงที่ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตรอติดตาม DVD ครับผม
ค่ะ
ใช่
มีแน่นอนนะครับ
มีแน่นอน
บันทึกไว้แล้วบันทึกไว้แล้ว
ใช่บันทึกไปแล้ว
บันทึกไว้แล้วครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการร่วมงานกันเนาะ3คน
เดี๋ยวติดตามจากทาง A-Time แล้วกันว่าจะมี DVD ออกตอนไหนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน่าจะมีแจ้งกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่ฤทธิ์
ก็ดูได้ทุก part ในคอนเสิร์ตสนุกหมดครับยกเว้น
ใช่ครับ
part ไหนที่มีหน้ากันเนี่ยไม่มันแล้ว
ครับผม แล้วยิ่งกว่านั้นครับทัดลิสนี่อย่าดูเลยคือกราฟจะตกเลยเวลาคือเขา peak มาที่ดีเจมาปุ๊บพอลิสมากราฟจะตกลงเลยเหมือนเล่นหุ้นนะครับแต่ชนิดหุ้นตกทันลงพื้นเลย
โอ้นี่เรียนอะไรมานะครับ
ประมาณนั้นครับผม เศรษฐศาสตร์ครับผม
อ๋อคุณพูดเป็นเดี๋ยวผมเอาภาษาหมอเข้าสู้นะครับอย่านะครับ
คือใกล้วันเกิดเพื่อนแล้วนี่วันพุธหน้าบิวให้
เอาเหรอ
ของขวัญมี
วันเกิดนะ
เกิด
ของขวัญ
เฮ้ย
23 ตุลา
เดี๋ยวเพิ่งมีวันเกิดด้วยเหรอ ฮะ
ลิส
ฮะ
ไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่
เอาเหรออ๋อวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่19
โอ้
อีก4 วันมันเกิดพี่การแล้ววันเกิดเพื่อน
4วันอยากได้อะไรพูดเลยพูดมาเลยดีกว่าอยากได้อะไร
อยากได้ความรักจากเพื่อนก็พอแล้วครับ ไม่ต้องการอะไรมากเลยลิศแค่ลิศจริงใจกับกันพอที่ผ่านมาคือแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันแบบทะเลาะกันตลอดอะพูดดีๆกับเราสักวันหนึ่งพอแค่วันเดียว
ได้ เอาไว้สัญญาเลยว่าวันที่23ตุลาจะไลน์ไปหาจะจ้าจ๋าด้วย กันจ้ากินข้าวยังจ้า สบายดีไหมจ้า
ครับ
เหนื่อยเปล่า
ถ้าถึงขนาดนี้ก็
จ้า
<laughs> อยากกันนั้นเลยลิศ
อ้าวก็บอกอยากให้เพื่อนรักไง ก็จะรักเพื่อนให้ 1วัน
แล้วแต่เลยลิศ
ได้
ครับ
หมดเวลาเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนสรรพนามเลยนะ
ครับ
ได้
ได้ครับ
โอ้ย
รักเพื่อนจริงๆ
รักเพื่อนจริงๆ
เธอดูรักกันจริงๆเลย
รักมากรักมาก
ครับ
อ่ะ
รัก
รักกันครับ
ใจหายแวบเลย
กัน
เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วไป เที่ยวต่อนี่
ไม่ไปด้วยกันไม่ไป
เสร็จ เอ้าไม่ว่างเหรอวันนี้ว่างไหมเหรอ
ฮะ
แล้วนี่ปาร์ตี้ดิวันนี้ปาร์ตี้
ไม่ว่าง วันนี้เพื่อนมาจากขอนแก่น
อ๋อครับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ผมไม่มีเวลาให้เขาหรอกครับผมไม่มีเวลาไปไร้สาระกับคนอื่นแบบ
ครับนี่ยาวไปแล้วครับผม
อ๋อ
อย่า
นี่ออกอากาศกี่วันเนี่ย
จะมั่ว เดี๋ยว จะขมวดเข้าละว่า
ขมวดครับว่า
อ๋อนี่
ปิดเทอมอ่ะ
อ๋อสาระมาแล้วเนื้อหาแล้วนี่
มาแล้ว
นี่เปิดเทอม
แหละที่คุยมาทั้งหมดไม่ออกนะบอกตรงนี้แหละ
ครับเปิดเทอมเมื่อไหร่ครับ
สอบเป็นไงบ้างเปิดเทอมเป็นไง
สอบไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่รู้คะแนนครับผม
สอบได้เปล่า
ได้สอบครับผม
ฮะ
ได้สอบครับ
อย่าพูดงั้นสอบได้
สอบได้ครับ
สอบได้ก็ทำได้เนาะ
ทำได้ครับ
เปิดเทอมตอนไหนคะ
เปิดเทอมต้องถามรุ่นน้องครับผมยังไม่ได้ดูคิวเลย แต่ว่าเริ่มลงทะเบียนแล้วเมื่อวานไปจ่ายตังค่าเทอมของเทอมใหม่แล้ว
อืม
นะครับผมสบายใจได้ว่ายังเรียนต่อเทอมหน้าแน่นอน
ส่วนพี่การเนี่ยเอ้ยส่วนพี่ฤทธิ์
นี่ดิอะไรก็เรียกแต่ชื่อกันน่ะทำไมอย่างนี้อ่ะ
กันกูต้องโวยวาย
อ๋อเหรอต้องไปฮะอ๋อโทษ
ไม่
ส่วนพี่ฤทธิ์ก็ตอนนี้
ครับ
เรียนอยู่
ครับ
ออกยังคะ
ออกไหน
เกรดบล็อกที่แล้วเปล่า
เดี๋ยว
อ๋อเก
รู้สึกไหมว่าวันนี้พี่แจ็คกลินแปลกๆรู้สึกไหมเป็นแบบกระตะกุกตะกักแบบพูดไม่ถูกหรือเขินหรืออะไรอยู่ไม่รู้
ไม่ แต่ว่าแบบ
ฮะ หรือยังไง มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะมดกัด
อ๋อมดกัดพิษมันแล่นขึ้นสมองจริงๆ
เอาละ
ได้เกรดอะไรเอ่ยบล็อก
บล็อกสุดท้ายเหรอครับไม่ล่าสุดก็ A อยู่แต่ว่าบล็อกสุดท้ายยังไม่ออกครับรอประกาศผลอยู่เหมือนกัน
ถ้าออกก็
ก็คิดว่าบล็อกสุดท้ายที่เรียนคือบล็อกระบบสืบพันธุ์ครับก็คิดว่าระบบสืบพันธุ์เพื่อนจะได้เกรดอะไร
ถ้าลิศคงจะเป็น มัน C บวก
<laughs> ทำไม
แต่ว่าโอเคแต่ว่าเรื่องของความรู้โอเคอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของชีวิตจริงอะไรเงี้ย
อ๋อ กา
เด็กรู้อยู่อันนี้เขาแซวกันเล่นนะคะคุณผู้ชมแซวกันเล่น
ใช่
แซวเล่นครับไม่มีอะไร
แต่ถ้าการคงได้ A ทั้งคู่อะครับทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
โอ้ นี่ครับ
ฮะ
ทั่วประเทศครับผม
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเขาไปลง YouTube อีกเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
เพราะว่าตรงนี้ไม่ตัดออก
เขาไม่เคยมีที่ไหนไม่เคยตัดออกเลย เอายาวหมดเลย
จริงๆ
จริงๆ
เคยเข้าไปดูเหมือนกัน
เคยเข้าดูตลอด
ช่องทีวีพูเนี่ย
ครับ
แบบตั้งแต่เริ่มสวัสดีครับจนแรกจนถึงสวัสดีครับท้ายอ่ะ
ไม่เคยเอาตรงไหนออก
จริงๆแม้กระทั่งตากล้องถ่ายผิดยังเอามาจริงๆ
ตอนที่ ครับผม
เอาเป็นว่ารักทั้งคู่แล้วกันนะคะติดตามงานทั้งคู่เนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็ จะมีงานคู่กันอีกไหมเดี๋ยวพี่จะไปเชียร์ไง
พอแล้วไหม เอ้ย
เอ้ยวันนี้
เดี๋ยวมีอยู่
มี
มีจ้างกันได้ละกัน
อะไรนะ มีอีกปะ
มีไหม
อสรพิษอสรเพชร
หมดแล้ว
มาจะมีเรื่อยๆแหละนั่นเดี๋ยวมีเรื่อยๆครับ
มีเลยครับ
ค่ะ
อยากมีก็จ้างมา
ก็
ไป
ใช่
เดี๋ยวไป
ค่ะ
ใช่แต่ว่าคิวชนกันยากนะฮะ
ทำไมคะ
ไม่ได้งานแน่นนะเรียนหนักครับ
ใช่ใช่ฮอตทั้งคู่เลยเนาะ
ครับผม
ครับ
แฟนๆก็ได้ฟินกันแน่นอนทริปนี้
ใช่ครับ ครับ
จริงครับ
เบย
ก็ฟินกันกระโดดลงเรือเลยพูดเลย
ใช่เดี๋ยวลงเรือไปเจอเป็นแฟนกันแล้ววันนี้ก็มีโชว์พิเศษมาฝากด้วยนะครับจากเรา
ค่ะ
เหรอ
สองคน
ใช่เตรียมมาละ
ใช่ครับนี่ยังจำเนื้ออยู่เลยในรถตู้
เราซ้อมมาแล้ว
เราซ้อมมาแล้วครับ
ครับ
ค่ะฟินแน่นอน
ใช่ครับ ฟินแน่นอนครับผม
จริง ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปัดกล้องเลยปวดหัว
ลงหรือเปล่าไม่เปล่า ลงไหมลงเราเจอกันฮะ
จะขับรถเป็นไงอ่ะ
แต่ว่าตอนลงมาก่อนคัน
เออ
รัดกันมาแต่แว่นทำไม
C บวก A บวก
แดดร้อนเหรอ
เออร้อน C บวก A บวก
เดี๋ยวฮะ